ตำพริกเนี่ย ตำพริกกับตะไคร้ ใส่ตะไคร้กับพริกตำใส่กัน
ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวคุณยายก็ครับ ปลาแดกเหม็น
ปลาแดกเหม็น ปลาแดกโน่ง ซุมหนึ่งยังทันได้แปลงอยู่ หลายอยู่ที่ปลาแดกเจ้าของ อันความจำกัน จักว่าเป็นจั่งใดซุมื้อนี่ แต่แนวลืม
ๆ ลืมลูกลืมผัว
ลูกก็บ่บอก ลืมลูกลืมผัว ผัวลืมคัก ฝีมือเจ้าของติ
ตัดแล้วลงทง
แซ่บ โอ้ ตำก่อย แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง
นวลนะสวัสดีทักทายกับบรรยากาศยามเช้าครับ
บ่ได้
มาชมผลงาน การขาหน่อไว้ครับ ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ เมื่อคืนมันค่ำก่อนครับ ก็เลยบ่รู้ว่าผลเป็นจั่งใดครับ นี่ตอนเช้าก็เลยสิออกมาเบิ่งครับ ได้คือพ่อใหญ่ศักดิ์มาเฮ็ดอิหยังไว้นี่
หมกใส่หนูตัว พ่อใหญ่ศักดิ์ได้หนูมาตัวหนึ่ง ใส่ตู้เย็นไว้นะ พอดีมีหนูหมกใส่ตัว ไม่หยัง
หมกใส่ มาตัดเฮ็ดหยังนี่ พูดอีพ่อตัดบ่
แม่นเราตัด
แล้วตัดเฮ็ดหยัง
ตัดก็ว่าเดี๋ยวเห็นมันหน่อยเลยว่าสิตัดตื้ม มันตัดแล้วมันเป็นตะปอกยากเลยบ่ปอกเอา
อันเนี้ย อันเนี้ย เอาตัดไปให้สองท่อนว่านบ่พอบ่
หน่อย
โอ้ยเนาะ สิมาเอาหยวกไปหมกใส่หนู
หยวกไปหมกใส่หนู ต้องเปลี่ยนอันใบกล้วยเก่าน้ำมันนั่นแล้วเล็บมันน้ำมัน
โอ้ย มันสิกินได้
บ่ได้เก่าซุ่มบ่ เอามันบ่ได้เอาได้ล่ะตัดเรา
กินโซล่าเข้าไปก็เบนซิน
โซล่ามันมีดตัดมันก็บ่ได้ถืกหม่องโซล่า ตัดข้างใต้มัน
กินดีเซลเข้าไปก็แล่นเร็วเท่านั้นมันนี่ ก็หลาย แม่มาตัดเชือกไปหมกใส่หนูไปนั่นพี่น้อง โอ้ยเนาะ ลูกเฮ็ดคลิปก็บ่เบิ่งคลิปลูกจักหน่อยเนาะ
เปิดไว้ซื่อๆ บ่ได้เบิ่ง เปิดฟังเสียง อยากมันได้กับเขา
อันนี้ต่อที่ใส่น้ำมันดีเซล ใส่ลงไปเนาะครับเนาะ รู้สึกว่าสิบ่มีหยังเกิดขึ้นปานใดครับ หลังจากผ่านคืนมาแล้ว แต่ว่าที่น่าสนใจคือเบนซินครับพี่น้อง เบนซินรู้สึกว่า ดำแล้วก็ คือสิตายอยู่ครับ สำหรับเบนซินเนาะครับเนาะ ดีเซลนะครับยังขาวอยู่อันนี้ ต้องเบิ่งตรงนี้ครับแม่มาตัดเมื่อเช้านี่ครับตัดไปใหม่ๆนี่ครับ อันนี้ก็รู้สึกว่าเบนซินจะแห้งกว่าครับ เบนซินจะแห้งกว่า สังเกตตรงใจกลางครับอันนี้สียังขาวอยู่นี่ จังแม่ตัด อันนี้รู้สึกว่าดำกว่าครับ คิดว่าเบนซินน่าสิโอกว่าดีเซลครับ เบนซินพี่น้องส่งคือกว่าดีเซลครับเบนซินรู้สึกว่าจะ แห้งกว่าครับเหมือนจะตายอยู่ครับ ดีเซลนี่ก็บ่เนี่ยคุณยายผัด มาเอามีดมาตัดซ้ำก็เลยบ่รู้ผล
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ แม่มีเมนูหมกหนูใส่หยวกกล้วย ลูกชายไปตัดกล้วยหมู่บ้านนี่เห็นหยวกกล้วยเอามาถิ่มไว้แค่แลอยู่สองอันพอดีกับ พญาจักได้หนูมาหนูมันดีดีพี่น้อง โตบ่ใหญ่ปานใดดอกประมาณพองามๆนี่แหละ หนูมันดี สิเลี้ยวครับ สามแม่ลูกอยู่น่ะพ่อหนีไปทุ่งไปท่าแล้วไปหาทำงานซอยพี่น้องเจ้าของแล้วแล้วพี่น้องท่านแล้ว เห็นว่าเห็นมันหน่อยก็เลยไปฟันมาเสียวมาตืมซั่นเด้
นี่แม่สิกินหยวกกล้วยน้ำมันดีเซลพอ
แต่ว่าบ่ถือดอกมีดมันบ่ได้ถือตรงนั้นดอก
ฮะ
มันฟันทางใต้
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเลยนะ <laughs> โอ้ยก็สิบ่ได้กินแน่บ่น้ำมัน
บ่แล้วมันบ่ถือกินหยัง แต่มีแต่ว่าคนไปฟันไว้เอามันคือฟันสูงแท้กับฟันลงกันหน้ากับว่าเท่านั้นเท่านั้นแล้ว
พอไปเบิ่งยังว่าสิไปเบิ่งผลงานยังห้อยฟันมุนเอเล่เลยล่ะ นี่ครับหยวกกล้วยอันนี้บ่แม่นน้ำมันบ่ถือน้ำมันนะครับอันนี้
บ่ถือดอก
อันผมเอามาไว้ให้2ท่อน
ซุ่มไปตัดบ่เอาว่ามันเป็นตะปอกยากเลยบ่เอา <laughs> เลยเอาแต่ซุ่มเก่า
กล้วย
หลังจากที่เฮาฝานใส่แช่น้ำแล้วก็เฮาก็มาเซายุ่งมันออกแล้วจังมาตำ
หมกใส่หนูครับนี่
จังค่อยบ่เป็นยุ่ง
หมกหนูใส่หยวกกล้วยพี่น้อง
หยวกกล้วยกับหอม หอมมาตนาบ้านผัก ซี่ผักหอมบัวหอมบัวแบงผักอีตู
แล้วก็ตำตำตำแล้วก็หมกเดี๋ยวนี้
ตำใส่กันแล้วก็จังไปหมก ตำใส่
หมกหนูครับช่วงนี้ฤดูกาลหนูครับ ฝีมือพระศักดิ์คือเก่าครับหนู
มันดีดี
ให้มือละโตสองโตอยู่พระศักดิ์ พอบ่ส่ำใดส่ำหนึ่งนี่บ่
ตำบ่ตำแหลก
นี่ครับ
บางอันยังเป็นตอนอยู่แต่ว่ายามกินแม่มักสิกินได้ซุ่มเป็นตอนนึง มันตำแหลกที่ไรมันก็บ่แซ่บ ตำพอส่ำใดส่ำหนึ่ง บักพริกเก่าบักพริกกันแห้งก็ได้คันบ่แห้งก็บักพริกดิบเก่าหน่วยแดงดีกว่าหน่วยดิบ
พริกกับตะไคร้บ่
ตะไคร้ก็พริกตำก้อนแล้วตำใส่ก้อนแล้ว เราพริกดิบมันบ่แซ่บ มันก็หอม ใส่เติมให้มันหอม แล้วก็ผักชีลาว
ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวคุณยายก็ครับปลาแดกเหม็น
ปลาแดก ปลาแดกเหม็นปลาแดกโน่ง ซุมหนึ่งยังทันได้แปลงอยู่ หลายอยู่ที่ปลาแดกเจ้าของ แต่ว่าบ่มุมซื้อกินคือเก่า ปลาแดกเจ้าของใส่แน่ ปลาแดกซื้อใส่แน่ เจอแต่ปลาแดกเจ้าของใส่ยันมันโน่งโพด <laughs> มันสินัวโพด พอแล้วซ้ำ
หมกหนูใส่หยวกกล้วยเคยกินบ่ครับพี่น้อง
เกลือ เกลือก็บ่ใส่หลายปานใดดอกมันสิเค็มเพราะว่าน้ำปลาร้าน้ำปลามันก็หลายแล้ว น้ำปลา อีหยังเนี่ย
โอ้ <laughs> ผงวิเศษตัวนะ
<laughs> ผงวิเศษติโอ้ยแต่ผัดเบาน้องบัวมาอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย ใส่หน่อยก็ว่าบ่แซ่บ แม่ก็เลยพ่อยหัวอกไปนำบัดนี้
<laughs> บ่เกี่ยวใส่หลายแซ่บเด้อเขาอยู่กับความพอดีความสมดุลเด้อคุณยาย
เนี่ยคันใส่หน่อยก็มีแต่ว่าบ่พอดีบ่สมดุลนี่ดอกมันก็เลยได้ใส่หลายคือเก่า
เออแต่ก่อนแม่ก็นับเม็ดใส่เนาะ
<laughs> ถ้าจริงแล้วเพิ่นว่าบ่กินได้เท่าใดแฮ่งดีเด้
เคยเห็นบ่พี่น้องนับเม็ดใส่ผงชูรส ตำบักหุ่งนี่ <laughs> นับเม็ดใส่
เพิ่นว่าเพิ่นว่าเฮาบ่ใส่เท่าใดแฮ่งดีถ้าใส่ก็ใส่อ่อนๆอันนี้อีหยังมีแต่บักโจกโจกลงตอนนี้ก็โจกอยู่นี่
พอได้แล่นลงทุ่งน่ะ
เป็นสูตรใดเนาะออกมา
อืม
อันเฮาใส่หน่อยบัดบอกใส่อีกซั่นเด้พี่น้อง มันก็เลยได้ใส่หลาย แตะให้มันนั่นน้ำมันไปเข้ากัน คันเฮาบ่แตะหลายมันนั่นหมกหนึ่งจางหมกหนึ่งเค็ม เวลาก่อนเฮาสิหมกคือแตะลงจักหน่อยมัน
แตะ
แน่นๆ
นี่ครับ ภาษาอีสานแตะ
คือบอกตอก
อันนี้เขาเอิ้นหยัง
ไม้จิ้มฟัน
ภาษาอีสานเอิ้นหยัง
ไม้จิ้มแจ่ว
<laughs> โอ้ฟันมาไทยนี่ภาษาอีสานเอิ้นแขวบ่ ฮะ
เป็นตัว เขียวห้างเขียววู นี่ซักกับเขียววูต้อง
เนี่ย อันนี้เด้อันเอาไว้หายใจนี่เด้เขาเอิ้นหยังภาษาอีสาน
จมูกโอ้อันดัง
ดัง
ดังดัง ภาษากลางจังค่อยว่าจมูก
อันนั้นเด้อยู่ข้างฟันนั่นเด้ อันนี้เอิ้นหยังอยู่ข้างฟัน
ริมฝีปาก
ภาษาอีสาน
พี่โส
<laughs> ว่าคือเอิ้นบ่คือกัน
<laughs> อันใด
พี่ศพว่าซั่น
อันใดมันม่วนบ่เนี่ย
ริมฝีปากแล้วเนาะ โอ้ย
ฝีปากมันคือบ่มีอัน ใหญ่ไปตะซ่อนขัดตอกจากกันเนาะบัดนี้ อันยาวๆสีใหญ่ลืมหามาไหม อย่างนี้ พ่อบ่ละตอง เอาตะตองน่ะสั่นๆมาก่อน
หลังจากร่ำเรียนวิชาการหมกข้าวต้มมาครับมื้อนี้เอามาประยุกต์ใส่กับหมกหนูครับ หลังจากที่มีคุณครูมาสอนคุณยายห่อ
เดี๋ยวครูมาสอนอีกอยู่จักมื้ออยู่
มีไอ้วันบ่ เขาเฮ็ดดีเนาะ
เราเฮ็ดดีอีหยังเราก็เฮ็ดสร้าง
เนี่ยคือว่า ขอคนน่ะแข่งเพิ่นมาจักเส้น <laughs> เออ นี่ไงคนน่ะแข่งให้จักเส้นเด้อคือว่านะ
มันสิมาอีกจักมื้ออยู่ เดี๋ยวให้มื้อใดบรรยากาศดีๆกัน
เอามาเฮ็ดอิหยังห่อข้าวต้มอีกบ่
ห่อข้าวต้ม
นี่มาห่อดูแท้
เอ้า
บ่เปลี่ยนเมนูแหน่บ่
ห่อข้าวต้มข้นเราก็เป็นห่อข้าวต้มผัดต้นเนาะบัดนี้ คือบ่งามแต่เดี๋ยวเอาไหม ซั่นแหล้วแต่ครูสอนอยู่ยังบ่อยู่ยังบ่งามอยู่ อันนี้ล่ะ มาเฮ็ดซ่าบัดนี้บ่ทันกินทันอยากนำเพิ่น ซุมเพิ่นเฮ็ดขายมันเสียบปั๊บปั๊บปั๊บ มาจับหน้าจับหลังจังซี่ อ๋อมันคือบ่สอดแน่ <laughs> ไม่กินเขียวคือบ่อ่อนคืออั่นบ่แข็งแต่ ซุมเพิ่นเฮ็ดขายมันเสียบปั๊บเสียบปั๊บคราวเดียวเท่านั้นน่ะเจ้าของสิมา
งักๆอยู่นี่ติ
งักๆอยู่นี่บ่ทันหยังเลย แหน่จั่งซี้แล้วเอามากองไว้เราลืมหมกแรก
อิหยังลูกโดด
ลูกโดดน่ะ มันความจำกัน จักว่าเป็นจั่งใดซุมื้อนี้ มันแต่แนวลืมๆ
ลืมลูกลืมผัว <laughs> ฮะ
ลูกก็บ่บอก ลืมลูกลืมผัวผัวลืมคัก
โอ้ย เอามาก็เป็นไปทั่วเนาะ
สามหมกแล้ว
หวาน
หมกหนูใส่หยวกกล้วยพี่น้อง หมกหนูใส่หยวกกล้วย เบิ่งว่ารสชาติเพิ่นสิได้ส่ำใด <laughs> หนูใส่หยวกกล้วย
หมกแรกครับ
แต่ว่าค่อนข้างเป็นน้ำนี่
บ่เทบ่ แข็งเลย
เทแล้วมันจังหนาเบิ่ง โอ้ หมกนี่งาม
จิ้มดูนี่
โอ้
ฝีมือเจ้าของ
น่ากินบ่พี่น้อง น่ากินบ่ ใส่ลูกโดดนำ จิ้มฝีมือเจ้าของติ
ตัดแล้วลงทง
แซ่บ โอ้ จำก่อย แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง
ม่วนนะ
บ่ได้ย่องเจ้าของ เพราะว่าผงชูรสเทลงปัน
แล่นอ้อมทงบ่
<laughs> บ่ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่
นี่
เข้าท่า เข้าท่า
โอ้
มา มาพี่น้อง
ผักก็มี ผักชีกับบักเขือครับ แล้วก็ โอ้ บักหุ่งสุกมาแต่นาตินี่
บักหุ่งสุก
อันนี้
บักหุ่งอันนั้นต้น
อันนี้กล้วยสุก ข้าตัดเมื่อวานนี่บ่
บ่ละเนาะ
ติ
บักกล้วยสุกมันบ่ขาดเฮือนจักเทื่อดอก บักหุ่งหยังเนาะ เพิ่นเอิ้นบักหุ่งน้ำคัง
บักหุ่งก็เป็นตาฝานแท้
นวลมันสิเป็นน้ำคังในซุ่ม
เอาครับ น้ำมานี่
เปิดของเขาซั่นตัว
เอิ้นพี่น้องตัว
เด้อพี่น้องเอ้ย มากินนำกัน แซ่บ
ๆ แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
มาครับพี่น้อง มาครับ
แซ่บ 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 พี่น้อง
โอ้โห
แซ่บแท้
ใส่ปีกไว้
มันตัวพี่น้องเนี่ย แซ่บบ่เอา กินกับผักชี ผักชีลาว แต่ว่าก็หมกใส่แน่แล้วล่ะ เอาความหอมของมันบ่ให้มันตัดคาว
เดี๋ยวถ้ากระดูกมันหลายเนาะ เนาะ
ผักชีผักนั่นหรอก
มันจับอยู่แต่ว่าเสียแต่กระดูกมันหลาย
นั่นอยู่
เอาทาด้วยพี่น้อง
มันก็ยังมีดูกเนาะ
บ่แซ่บจังได๋ ลองย้อนกลับไปเบิ่งตอนใส่ผงชูรสแล้วเนี่ย <laughs> หนูมัน
มันดีดี
มัน หนูมันเฮ็ดหยังกินก็แซ่บพี่น้อง ขออภัยผู้บ่กินหนูเนาะ
ข้าวไหม้ปลามัน
ผู้ลางคนบ่กิน
ปูกับมัน หนูกับมัน
อันนี้หมก เอาไปหมกใส่ไก่ใส่หมูก็ได้ครับ ถ้าบ่กินหนูเนาะครับเนาะ
เฮ็ดได้หลายอย่างเด้ หยวกกล้วยนี่ บางคนเพิ่นก็มาคั้นส้มผัก คั้นเป็นส้มผัก ก็แซ่บไปจั่งหนึ่ง มันเกิดมาอยู่กับ เฮาแล้วเฮาก็ได้กิน หนูได้กินไปแล้วยังบ่สูญพันธุ์อยู่
กัดเขาก็น้ำบ่
กัดเขากัดน้ำ เพราะว่าแตะเขา พวกข้าวโพดพวกมันเจียวปลูกไว้สวน เหลือมันจังค่อยได้กิน มันนี่เขา
มาไอ้เจมา
มาเขากินข้าวง่ายเงย เอา
หมกหนู
พญาศักดิ์ได้หนูตัวหนึงก็เลยหมกพอดีออบมันตัดมันกล้วยก็เลยตัดมันหยวกมาหมกใส่ ออกตลาดเตี่ย เผ็ดได้ทีที่คือบ่จำแจ่วใส่
นัวพอดีเลยคุณยาย
บ่ มาแต่แม่เฮ็ดแนวกินบ่แซ่บ <laughs> บางอย่างก็แซ่บอยู่เด้อ บ่แซ่บอีหลีมันตำบักหุ่งส้มตำ
ป่านนั้นลงทง
ป่านนั้นลงทง
หยวกกล้วยมันแซ่บ แซ่บก็หมกใส่ปีมันได้นี่
แม่นอยู่ เอาเรื่องแม่แม่ก็มักแซ่บว่าแซ่บก็หมกใส่ปีนั่นล่ะ แต่ว่ามันบ่ค่อยมันบ่แข็งเท่าเฮาหมกใส่ปีมันค่อนข้างเป็นน้ำ
ลมหนาวครับพี่น้อง
เริ่มแค้วแล้ว
20 กว่าองศา
หน้าตาก็เป็น
บ้านเฮา
แค้วแล้วมันผู้ให้แล้วบัดมันโลก
คุณยายผู้ให้มาแต่ใดหนา ทางคุณยายผู้งามลูกกับผู้รอตัว <laughs> เบิ่งลูกเนี่ย
ลูกไม้ล้นบ่ไก่ต้นเด้ บ่แม่นเด้ เห็นบางคนพ่อแม่ผู้ให้ลูกผู้งามงามก็มีเด้ บัดนี้ ลูกชายก็หล่อลูกสาวก็สวย บัดนี้บางคน พ่อแม่ผู้ดี ลูกออกมา ผู้ให้ก็มีมันเป็นไงซั่นนี่
คุยง่ายคุยง่าย
จับอยู่ ผักสวนครัวกินบ่ขึ้นพี่น้อง ผักเจ้าของปลูก บ่มียา มื้อนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว บ่าวหนองบัวมาใกล้สิครบปีแล้วต้น จำได้บ่ว่าเจ้าของมาวันที่ใด
มาฮอดไทย มาฮอดไทยมัน25 26บ่ ปีหนึ่งแล้ว
นั่นแหละ
ผมกักตัวออกจากโรงแรมวันที่10ธันวาแหม
ก็ยังแสดงว่าครบแล้ว
ครบปีหนึ่งแล้ว
มื้อนี้ก็สิสิ้นแปดสิ้นเดือนแล้ว มื้อนี้ก็29แล้ว
มาอยู่บ้านเป็นปีแล้ว
ยังบ่มีหยังเกิดขึ้น
ยังบ่มีหยังเกิดขึ้น <laughs> ยังก่อเมียกินอยู่คือเก่าอยู่ <laughs> บ่คุณยาย
<laughs> คนบ่เป็นเก่า
โอ้ยเนาะ
<laughs> เมียก็บ่ทันมี
งานเมืองนอกเมืองนาอย่างดีกลับมาบ่มีหยังเลยตอนนี้
ขนาด เป็นบ่าวเฒ่ามาแล้วมาอยู่บ้านเป็นปียังบ่ทันได้มีลูกมีเมียอยู่พี่น้องเอ้ย ยังไม่เอาบ่ สิได้เอาพายกระต่าหาแลกคุคือเพิ่นว่านั่นล่ะ
มันจะสิผู้ให้ไปหน้าเด้อหัวก็ล้านเข้าล้านเข้าขี้โพกก็ใหญ่ออกใหญ่ออก
มีแต่สิผู้ให้ไปหน้ามีแต่สิขายบ่ออกไปหน้า
ไม่ได้เป็นขุนช้างคือเพิ่นว่า ขุนช้างยังได้เมียอยู่เลย <laughs> ยัง
คนสั่งยังไม่เมียงามเลย
<laughs> คืออาภัพจ้ะ มาบ้านเป็นปีแล้วยังบ่ทันมีหยังเกิดขึ้นมา
บ้านซองก็ยังมันมี หลักแรงก็มันมี เกาะแม่กินอยู่นี่เนาะ
ค่อยเป็นค่อยไปคุณยาย
มีเงินแต่งเพิ่นบ่ขายก็อ้อยเบิดหน้าก็บ่พอค่าดองเพิ่นเด้
อยู่กับแม่ไปนี่แหล้ว บัดยาม คุณยายผิดกับพ่อใหญ่ศักดิ์ผู้ใดสิเว้านำคุณยายคุณยายบ่มีคนเว้านำนะ <laughs>
แต่วันนี้ยังบ่ทันกินข้าวนำกันอยู่เดะ กินไผกินมัน มันบ่จำเป็นก็บ่เว้า <laughs> อิ่มแล้วบัดนี้
ยิ้มไม่แท้
กินคำใหญ่เด้อ มื้อนี้ส่งกินข้าวคำใหญ่มันหิว แม่ตาเหลือก 4 โมงเช้า 10 นาฬิกา
สิเยี่ยมอยู่บ่ยามเบายามอยู่หน้ากล้อง
แต่ว่า
กดปิดกล้องปั๊บมานำหลังกล้องอีกนะ 3 ชั่วโมงครึ่งก็บ่อิ่มหรอกคุณยายน่ะ
ลูกก็ขายหน้าแม่พี่น้องเอ้ย เอาหน้าแม่จังแม่น
หมกหนูใส่หยวกกล้วย พอดีต่อจากคลิปที่แล้วเลยครับ หยวกกล้วยได้มาคุณยาย มาหมกพอดี เกือบมันได้กิน
มีของหวานอัดไทย
เกือบมันได้กิน
เดซ่อนสม มันบ่อยากจับ
หมกหนูใส่หยวกกล้วย น้ำมันดีเซล
แซ่บ
เกือบแล้ว
<laughs> แซ่บนำน้ำมันดีเซลเลยบ่
มันสุกพี่น้อง ล้างปาก
หวานเด้อ บักฮุ่งน้ำคั่ง เขาเอิ้นบักฮุ่งน้ำคั่ง ซุมมันเป็นนวลแบบนี้ ซุมหนึ่งมันสิเป็นนวลเหลืองๆ อันนี้มันสิเป็นนวลนั่น
หวาน พอดีกับอากาศเย็นๆ บ่ต้องแช่ตู้เย็นยาก
เข้าท่า เข้าท่า เฮากินของเผ็ดของคาว เฮามากินตัวนี้ล้างปาก
ครับผม ค่อยพ้อใหม่คลิปหน้า เอาไม่เอา ไม่เอา
กำลังสิตัก มาพ้อกันใหม่ก็
สิวาง
ลบขึ้นตัวเนาะ
เว้ย
แซ่บพี่น้อง แซ่บ
ของหนูก็แซ่บพี่น้อง
เข้าท่า เข้าท่า
ได้เฮ็ดแซ่บครับ ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ขออนุญาตกล่าวคำว่า โชคดี สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เบิ่งลมดูพี่น้อง ลมหนาวครับ
ลมหนาว
ลมหนาว
หนาวมันออกๆ แล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ให้แล้ว
หาลอกปานงูสิงคือเขาว่าตอนนี้
ยามหนาวผู้ให้อีหลีเด้